สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แฟนๆรายการตรงไปตรงมาแฟนๆรายการตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวี วันนี้เราพบกันเป็นวันเสาร์ที่ 14 มีนาคม 2563 นะครับกับการพูดคุยแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันระหว่างพี่น้องท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน นะครับกับผมซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้ถ้าเรามีข้อมูลมีข้อเท็จจริงเพื่อจะแลกเปลี่ยนเป็นการแชร์หรือแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันเราก็ออกมาพูดมาคุยกัน วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องศึกท่านผู้ชม นะฮะศึกที่อยากจะออกมาพูดเหลือเกิน ศึกแรกเนี่ยนะฮะศึกที่อยากจะพูดคือเป็นศึกที่ไม่น่าจะเป็นศึกอะ ศึกระหว่างคุณปารีณานะคุณเอ๋ปารีณาไกรคุปต์กับพ่อ นะระหว่างพ่อคือคุณทวีไกรคุปต์ ก็เป็นกรณีที่คุณทวีไกรคุปต์เนี่ยนะครับขับรถไปชนประชาชน แล้วก็ไม่ยอมจอด ไม่ยอมรับผิดชอบในความเสียหายนะฮะแล้วก็ ปรากฏว่าเอ๋ปารีณาเนี่ยก็ออกมาพูดนะครับออกมาพูดโพสต์ข้อความ ว่าพ่อหยุดเถอะนะครับเรื่องค่าเสียหายเนี่ยปารีณารับผิดชอบหมดอยู่แล้วอ่ะแต่พ่อหยุดเถอะไอ้เรื่องอย่างนี้ผมว่ามันแหมมันเล่นอะไรกันระหว่างครอบครัวเดียวกันนะพ่อกับลูกแม้ทำเป็นโพสต์ผ่าน Facebook คำถามก็คือว่าคุณกำลังจะอธิบายอะไรให้แก่กันระหว่างพ่อกับลูกทำไมคุณไม่ไปปรับความเข้าใจกันเองคุณทำไมไม่บอกพ่อคุณเองนะว่าพ่ออย่าไปทำอย่างนั้นขับรถชนเขาพ่อก็ต้องจอดนะ พ่อไม่ใช่หนีเขานะไอ้คล้ายๆอย่างนั้นแทนที่จะคุยกันเองแต่ปรากฏว่าไม่ยอมคุยฮะนะมาแปลกใช้สื่อเป็นตัวกลางอันนี้ก็เป็นศึกระหว่างพ่อกับลูกแต่ว่าไอ้ศึกอย่างเงี้ยนะฮะไม่ได้ประโยชน์อะไรสาระ ผมไม่ได้สนใจหรอกแต่ก็อดที่จะเอามาพูดไม่ได้ว่าแม่อย่าไปทำอย่างนี้เลยนะครับใช้หน้าสื่อให้มันเป็นประโยชน์ดีกว่า นะหน้าสื่อหน้า ประชาชนก็ติดตามเลยใช้มันประโยชน์ดีกว่านะอย่าเอาเรื่องแหมพ่อหยุดเถอะ นะพ่ออย่าไปขับรถหรือพ่ออย่าไปชนคนแล้วก็หนีอีกนะ อย่าไปทำอย่างนั้นว่าโถนะครับเล่นอย่างนี้เล่นอะไรนี่ก็เป็นศึกแรกนะเอาเถอะอย่าพูดมากท่านผู้ชมก็คิดเองก็แล้วกันระหว่างสองคนในวันนี้มีราคาหรือไม่ก็ไปว่ากันเอาเองนะครับเอ๋ปารีณาบางคนก็บอกว่าแม่นะครับคุณก็เรื่องคุกเรื่องตารางคุณก็อยู่ใกล้อยู่นะเรื่องรุกป่า นะครับป่าสงวน พ่อก็เช่นเดียวกันก็อยู่เรื่องเดียวกันหรือว่าการออกมาโพสต์กันเองระหว่างพ่อกับลูกเป็นลักษณะการกลบข่าวในเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือไม่หรือต้องการแสดงอะไรอันนี้ท่านผู้ชมก็ตอบกันเองกันแล้วกันนะครับผมไม่ตอบแทนแล้วล่ะ เพราะว่าสองคนเนี่ยผมในมุมผมแล้วราคาเนี่ยผมไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรนะครับแต่อดเอามาพูดเองอีกศึกที่สองอันนี้น่าสนใจท่านผู้ชม คือศึกระหว่างกรมศุลกากรกับกรมการค้าภายใน เดี๋ยวผมจะถามท่านผู้ชมว่า สององค์กรเนี่ยระหว่างกรมศุลกากรกับกรมการค้าภายในท่านเชื่อใคร คือประเด็นกรณีที่กรมศุลกากรเนี่ยเขาออกมาแถลง นะครับผ่านหน้าสื่อมวลชนบอกว่า กรมการค้าภายในเนี่ยนะฮะอนุญาตให้มีการส่งออกหน้ากากใน330 ตัน คือกรมการค้าภายในนี่อนุญาตแล้วการอนุญาตนะครับก็มีไม่กี่ราย นะเป็นรายใหญ่ๆไม่กี่รายมีการส่งออก330 ตัน ปรากฏว่าข่าวนี้ก็ออกมาไม่กี่วันที่ผ่านมานี่แหละครับกรมการค้าภายในออกมาโต้ นะท่านน่าจะเป็นเมื่อวานหรือวันซืน ถึงขั้นที่บอกว่าจะจับโฆษกกรมศุลกากร คือจะแจ้งความดำเนินคดีกับกรมศุลกากรบอกว่าการที่กรมศุลกากรมาเปิดเผยว่าในเดือนมกรา เดือนกุมภานะกรมการค้าภายในนั้นให้ส่งออก330 ตันสำหรับหน้ากากเนี่ยมันไม่เป็นความจริง นะฮะเพราะว่า เป็นการดำเนินการก่อนกระทรวงพาณิชย์ออกประกาศนะครับอะไรทำนองเนี้ยถึงขั้นบอกว่าจะต้องแจ้งความดำเนินคดีกับ โฆษกกรมศุลกากรเอาละสิปรากฏว่าผมดูข่าววันนี้จากกระปุก นะครับก็เขียนบอกว่าศุลกากรยืนกราน นะว่ายืนกรานว่ากรมการค้าภายในเนี่ยเซ็นส่งออกหน้ากาก330 ตันจริง ไม่มั่วนิ่ม นะเผยบอกว่ายืนยันเดือนมกรากุมภาไทยส่งออกหน้ากากอนามัยนะ330 ตันมูลค่า160 ล้านบาทจริง นะฮะแม้กรมการค้าภายในขู่ฟ้องร้อง หาว่าให้ข่าวมั่วอันนี้ไม่กลัวอันนี้น่าสนใจอ้าวท่านผู้ชมเชื่อใครระหว่างกรมศุลกากรกับกรมการค้าภายในแต่กรมการค้าภายในเนี่ยเสียมวยมาทีนึงแล้ว นะครับกรณีที่คุณจุรินทร์ลักษณะพิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไปตรวจโรงงานหน้ากาก คุณจุรินทร์ออกมาพูดบอกว่าไม่ต้องห่วงหน้ากาก200 ล้านชิ้นมีแน่นอนอย่าไปกังวล นะครับแต่ในขณะเดียวกันหลังจากนั้นก็มีข่าวพูดคนใกล้ชิดคุณธรรมนัสพงษ์เผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร นะฮะออกมาเป็นข่าวในลักษณะว่าคนใกล้ชิดกำลังจะส่งออกหน้ากากอนามัย200 ล้านชิ้นไปยังประเทศจีน นะครับเพราะจีนได้ขายได้แพงกว่า ปรากฏว่ากรมการค้าภายในก็ออกมาพูด นะออกมาโต้ ในลักษณะว่า มันไม่จริงหรอกเป็นไปไม่ได้ที่จะมี200 ล้านชิ้น เพราะเนื่องจากว่าโรงงานผลิตมันมี11โรง นะใน1เดือนเราผลิตได้ประมาณ36 ล้านเท่านั้นเอง ก็เหมือนกับคล้ายๆกับว่าไปโต้แทนคนใกล้ชิดร้อยเอกธรรมนัส ปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาก็คือระหว่างคำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุรินทร์ลักษณะพิสิทธิ์ กับ อธิบดีกรมการค้าภายในใครเชื่อถือได้มากกว่ากันก็เป็น ข้อสงสัยของสังคมที่ผ่านมาวันนี้ผมถึงบอกว่าเครดิตของกรมการค้าภายในเนี่ยน้อยนะ ถ้าให้ผมเชื่อเนี่ยผมเชื่อข้อมูลของกรมศุลกากร เพราะกรมศุลกากรก็ดีกรมการค้าภายในก็ดีทั้งสองหน่วยงานอยู่ใต้อานัตของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งสิ้น นะครับอยู่ใต้อานัตทั้งคู่ นะเพราะฉะนั้นไม่มีใครนะครับกรมศุลไม่กล้าโกหกหรอกถ้าการส่งออกเนี่ยมันไม่เป็นจริงตามที่กรมศุลกากรออกมาแถลง ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีการส่งออกอย่างแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะครับส่วนท่านผู้ชมจะเชื่อฝ่ายใดหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นกันมาดูว่าท่านเชื่อกรมศุลกากรหรือกรมการค้าภายในพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในเมื่อสองหน่วยงานยังเถียงกันอยู่แล้วคุณจะว่าไง นะรัฐมนตรีประชาธิปัตย์นะครับคุณจุรินทร์ลักษณะพิสิทธิ์แก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้เลยเหรอ นะผมว่าลาออกดีกว่ามั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะไอ้พายเรือให้โจรนั่งหรือโจรพายเรืออะไรก็แล้วแต่อย่ามาเล่นตีสองหน้าตีสองแฉกตีสองมุมกันเลย นะประชาชนก็มองขืนออกอะนะอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าจะไม่พายเรือให้โจรนั่ง นะครับจะไม่นั่งเรือโจรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งเป่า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 กอดคอประยุทธ์กันแน่นผมว่าไอ้เรื่องปลายหี่อย่างนี้อย่าไปเล่นเลยนะครับอย่างคุณเทพไทยออกมาบอกว่าคุณอัจฉริยะ อาจจะไปแฉเรื่อง คนใกล้ชิดรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ย นะก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการส่งออกหน้ากากเนี่ยคุณเทพไทยบอกว่าคุณอัจฉริยะนะบอก ชื่อมาเลยนะครับคุณก็เป็นนักกฎหมายผมว่าโอ้นะครับคุณเล่นอะไรกันอยู่แล้วก็ไปบอกว่าประชาธิปัตย์ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรทำนองนี้นะฮะอะไรจะเกี่ยวแล้วแต่วันนี้สำคัญคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณทำอะไรอยู่ ในเมื่อมีปัญหาอย่างนี้นะครับปัญหาเรื่ององค์กรปัญหาเรื่องหน้ากากที่มันไม่ครบมันก็ชัดอยู่แล้วนะฮะวันนี้คุณจะมาบอกมาแถลงการพลเอกประยุทธ์แถลงการนะออกเอกสารด่วนบอกว่าแจ้งสถานการณ์โควิด -19 นะแกบอกว่าไงรู้ไหมท่านผู้ชม แกบอกว่าจากสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสปอดอักเสบหรือว่าโควิด -19 เนี่ยนะและสถานการณ์สำคัญอื่นๆที่มีผลกระทบต่อประเทศไทย เช่นเศรษฐกิจตกต่ำปัญหาภัยแล้งปัญหาการว่างงานปัญหาความเหลื่อมล้ำ ดังนั้นในห้วงเวลานี้เราจึงควรที่จะร่วมมือรักษามัคคี เพื่อฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้ นะฮะอันนี้ก็คือรักษามัคคีอันนี้อยากจะฟ้องพลเอกประยุทธ์อย่างหนึ่งนะตอนนี้ผู้นำฝ่ายค้านโดยคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ เขากำลังล่ารายชื่อสส ในการที่จะเปิดสมัยวิสามัญ นะครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องโควิด -19 แก้ปัญหาเรื่องอื่นๆนะเนื่องจากว่าสสฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะมีเสียงอยู่ณเวลานี้นะนับดูคร่าวๆน่าจะอยู่ประมาณสัก220เสียงในซีกฝ่ายค้าน ก็ต้องอาศัยสสซีกฝ่ายรัฐบาลอีกประมาณสัก30เสียง นะครับแล้วก็กำลังถามรัฐบาลว่าคุณจะเปิดสมัยสามัญวิสามัญไหมแต่ถ้าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่ารักสามัคคีเราจะต้องร่วมกันแสดงความคิดเห็น คุณกล้าสั่งสสพรรคพลังประชารัฐคุณเซ็นชื่อประกาศเพื่อที่จะให้มีการเปิดสมัยสามัญ วิสามัญในการประชุมครั้งนี้ในการแก้ปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่าอันนี้คอยดูกันต่อไปนะครับวันนี้ยังไม่บอกนะแต่จะขอดูว่าคำพูด นะความคิดกับการกระทำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นมันจูนตรงกันหรือไม่นะฮะกับที่ผ่านมาผมดูและจูนไม่ค่อยตรงแกบอกว่าเรื่องมาตรการรองรับการระบาดของโควิด -19 เรามีหลายอย่างที่แตกต่างกันด้วยอัตลักษณ์ นะความคิดอ่านจำนวนประชากรรวมถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศไทยซึ่งคงนำมาเปรียบเทียบกับต่างประเทศไม่ได้มากนัก ในการทำงานของรัฐบาลและส่วนราชการขณะนี้เอาละครับอันนี้ก็เป็นคำแถลงบอกว่านะไหมบอกว่า รัฐบาลจำต้องนำข้อมูลจากต่างประเทศแนวทางปฏิบัติที่เป็นสากลและข้อมูลต่างในประเทศมาพิจารณาร่วมกัน นะมีองค์ประกอบหลายอย่างนะที่ต้องช่วยกันแก้ไขทุ่มเทเสียสละนะเอาเหอะนะครับถ้าคุณเสียสละทุ่มเทอย่าไปคิดเอง นะครับเพราะที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคิดอะไรสำเร็จหรือไม่ก็ไปตอบเอาเองท่านผู้ชมก็คงคิดได้นะครับเนื่องจากว่าเราเห็นกันแบบประจักษ์แล้วว่าฝีมือพลเอกประยุทธ์มีหรือไม่ นะครับมาบอกอีกว่าถ้าหากเรายังคงให้ข่าวบิดเบือนให้ร้ายป้ายสีกันจับแต่ประเด็น ขณะจับแต่ประเด็นเอานะครับถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาบิดเบือนเขาใส่ร้ายกันหรือผมดูแล้วก็ไม่มีอะไรที่มันบิดเบือนเลยนะ อันนี้ต้องบอกตรงๆแกวาทะพลเอกประยุทธ์ก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะครับผมถามว่าที่ผ่านมาเขาบิดเบือนเรื่องอะไรเหรอเรื่องหน้ากากไม่พอบิดเบือนไหมเปล่าเรื่องมาตรการการป้องกันโควิด -19 ที่รัฐบาลได้ทำไหมเขาบิดเบือนเรื่องอะไรไหมเปล่า เรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจสุดเพราะการบริหารราชการแผ่นดินของท่านจริงหรือเปล่าก็ใช่ก็ไม่ได้บิดเบือนตรงไหนหลังโควิด -19 มาเห็นไหมวันนี้เศรษฐกิจสุดจะเรียกได้ว่าแทบจะจมดินอยู่แล้วถามว่าเป็นการบิดเบือนหรือเปล่าก็เปล่าก็ไม่รู้ว่าแกไปพูดถึงการบิดเบือนเรื่องอะไรนะไปป้ายสีซึ่งการป้ายสีรัฐบาลป้ายสีเรื่องอะไร นะฮะลองแจงมาทีละอย่างว่าเขาป้ายสีท่านเรื่องอะไร แล้วเขาจะได้ตอบได้ว่าเรื่องนั้นไม่ใช่เป็นการป้ายสีอันนั้นมันเป็นเรื่องจริงทั้งสิ้น วันนี้ประชาธิปไตยมีอยู่จริงไหมบอกไม่จริงเอ้าแล้วเขาป้ายสีตรงไหนนะครับแกบอกอีกว่าหลายคนมองว่า เรายังไม่เป็นประชาธิปไตย ขอให้พิจารณาดูว่าวันนี้เรามีประชาธิปไตยเต็มที่แล้วหรือยัง โถพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คำพูดคำนี้ไม่น่าออกจากปากท่านเลยนะ หลายคนมองว่าเรายังไม่เป็นประชาธิปไตยจริงไหมล่ะ วันนี้กฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยไหมปี 60 น่ะ เอาสว250 คนมาเลือกตัวเองเนี่ยเป็นประชาธิปไตยไหมล่ะ องค์กรอิสระต่างๆเนี่ยตั้งโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสมัยเป็นคสช.เป็นประชาธิปไตยเหมือนล่ะ การร่างยุทธศาสตร์ 20 ปี นะร่างโดยคสช.เนี่ยเป็นคนตั้งมาร่างทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ล่ะ แล้วยังจะมาบอกอีกว่า หลายคนมองว่าเรายังไม่เป็นประชาธิปไตยขอให้พิจารณาดูว่าวันนี้เรามีประชาธิปไตยเต็มที่แล้วหรือยัง มันมีที่ไหนล่ะพลเอกประยุทธ์ นะแกไปบอกว่าสื่อโซเชียลออกข่าวโดยเสรีหรือไม่มีใครห้ามเอานะครับคุณต้องแยกให้ออกนะ ระหว่างประชาธิปไตยกับการแสดงความคิดเห็นหรือสื่อโซเชียล สื่อโซเชียลวันนี้คุณก็ไล่จับไล่จี้เขาอยู่นะ และ นะครับสื่อโซเชียลเนี่ยนะครับมันจากสภาพการไม่เป็นประชาธิปไตยเขาจึงออกมาวิพากษ์วิจารณ์และการวิพากษ์วิจารณ์กับการทำงาน นะหรือการกำหนดกฎเกณฑ์ล็อกสเปคโดยกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 คนละเรื่องกันเลยนะ เพราะคุณล็อกสเปคตามรัฐธรรมนูญปี 60 ต่างหากเล่า นะครับต้องการสืบทอดอำนาจใช่ไหมล่ะ ตั้งสวมาเพื่อเลือกตัวเองใช่หรือเปล่า นะครับตั้งองค์กรอิสระต่างๆมาเพื่อวินิจฉัยหรือชี้ขาดบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเองหรือไม่ คุณตอบได้เองอ่ะและอย่างนี้เขาจะเห็นว่าเป็นประชาธิปไตยสื่อโซเชียลต่างๆนั้น ไม่สามารถจะทำอะไรได้มากมายเท่าไหร่นักอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับศึกระหว่างหลายๆภาคส่วนเรามาดูช่วงสุดท้ายเป็นประเด็นที่ นักศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์ออกมาเสนอความเห็นนะครับผมเห็นอ่านเห็นแล้วผมชอบใจนะก็เลยถือโอกาสมาเผื่อแผ่ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการไปด้วยนะครับน่าสนใจมากนะครับ คือนักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ยเขาเสนอประเด็นที่อยากจะเรียกร้องก็คือแฟลชม็อบนักศึกษาต่างๆเหล่านี้แหละครับวันนี้นักศึกษาทั่วประเทศออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลหลายเรื่องโดยเฉพาะยิ่งคุณออกไปคุณอย่าอยู่นะครับถ้าคุณออกไปเศรษฐกิจจะดีขึ้น นะครับแล้วก็เชื่อว่าอย่างนั้นก็ฟื้นขึ้นนักศึกษาเขาเสนอประเด็นแรกเรื่องสิทธิเสรีภาพท่านผู้ชมฮะ เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 34 ให้สิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นแต่ห้อยท้ายว่าเว้นแต่มีกฎหมายความมั่นคงของรัฐ ตนจึงขอเสนอให้เขียนให้ชัดเจนว่ากฎหมายเหล่านี้ควรตีความอย่างไรดังนั้นกฎหมายใดที่สามารถเข้ามากำกับสิทธิเหล่านี้ของประชาชนได้ไม่ใช่อ้างเรื่องความมั่นคงของรัฐและความเป็นคุณกับรัฐบาลประเด็นนี้น่าสนใจนะครับคณะกรรมาธิการความมั่นคงสภาผู้แทนราษฎรกำลังเสนอเรื่องนี้อยู่นะครับเพราะเนื่องจากว่า กฎหมายความมั่นคงบางมาตรานั้นยังเป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขปัญหาของประเทศยังเป็นอุปสรรคต่อการ แสดงบางอย่างในเรื่องของ สิทธิเสรีภาพตามระบบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยยังจะต้องพูดคุยกัน2นักศึกษาบอกเสนอให้แก้มาตรา 91 ว่าด้วยวิธีการคำนวณสสเรื่องนี้ข้อดีคือจะทำให้พรรคใหญ่ไม่มีเสียงที่มากจนเกินไปและทำให้พรรคเล็กมีพื้นที่แต่หากพรรคการเมืองที่มีเสียงน้อยเกินไปไม่มีระบบการจัดการจะไม่สามารถสะท้อนเจตนารมณ์ของพี่น้องได้อย่างแท้จริงอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับ ควรแก้มาตรา 159 ว่าด้วยการที่มาของนายกรัฐมนตรีโดยนายกควรจะมาจากสสที่ประชาชนเลือกมาอันนี้ผมก็เห็นด้วยอีก นะข้อที่ 4 ควรแก้มาตรา 256 ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะสวที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เนี่ยและเลือกกันมาเอง มีที่มาไม่ชอบธรรมตามระบอบประชาธิปไตยแต่รัฐธรรมนูญกลับกำหนดให้ต้องใช้เสียงสว จึงจะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ตรงนี้ก็เป็นเสมือนกุญแจล็อกประเทศให้นิ่งอยู่กับที่ผมก็เห็นด้วยอีก ข้อ 5 องค์กรเรื่องการตรวจสอบการใช้อำนาจโดยองค์กรตุลาการถือเป็นศาลสุดท้ายของกระบวนการยุติธรรม นับแต่วันนี้ไม่มีใครสามารถตรวจสอบองค์กรยุติธรรมได้เลยเพราะผู้บริหารศาลไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนจึงเสนอให้คนที่จะเข้ามาเป็นผู้บริหารศาลต้องผ่าน ความเห็นจากผู้แทนราษฎรโดยใช้เสียงรับรอง3 ใน 4 อันนี้ก็น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ ใช้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นบริหารประเทศผมจริงๆนะด้วยความเคารพผมไม่เห็นด้วย นะครับควรจะมีความเห็นเฉพาะเรื่องการชี้แย้งชี้ขาดประเด็นข้อกฎหมายเท่านั้น แต่ไม่ได้ชี้นำการบริหารประเทศ วันนี้ประเทศไทยถูกบริหารโดย ขออนุญาตตรงๆนะครับโดยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับศาลรัฐธรรมนูญควรวินิจฉัยความขัดแย้งความชี้แย้งทางกฎหมายเท่านั้น จะไปชี้ทางการบริหารอันนี้ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะฝ่ายบริหารเขาก็มีฝ่ายนิติบัญญัติก็มีฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติเขาคานอำนาจกันอยู่แล้ว นะครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญจะไปชี้นะครับทางลูกรัง คุณจะทำรถไฟความเร็วสูงคุณทำรางลูกรังให้ได้เถอะก่อนอย่างเงี้ยนี่คือไปยุ่งเกี่ยวกับการบริหารนะครับอันนี้ก็ประเด็นที่ก็น่าสนใจนะ ประเด็นที่ 6 บอกว่าองค์กรอิสระตามมาตรา 230 และมาตรา 247 วันนี้มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนจำนวนมาก แต่ไม่มีอำนาจใดในการตัดสิน ทุกเรื่องจะถูกเขียนส่งไปยังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีอำนาจในการฟ้องศาลกรณีละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยนะนำเรื่องนี้ออกไปทำให้เรื่องเหล่านี้กองอยู่ที่กสม.โดยไม่มีการแก้ไข ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือใช้รูปแบบรัฐธรรมนูญปี 40 นะโดยการตั้งสภาร่าง รัฐธรรมนูญนั้นขึ้นมายกร่างนะเพราะรัฐธรรมนูญที่ไม่ดีย่อมทำให้ได้รัฐบาลที่ไม่ดี การมีรัฐธรรมนูญที่ดีจะทำให้ได้รัฐบาลที่มีเสถียรภาพและสามารถแก้ไขปัญหาของประเทศได้อันนี้นักศึกษาธรรมศาสตร์นะ ฟันตรงๆเหนือกว่าประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านผู้ชมคิดว่ายังไง ฟันตรงๆความคิดนี่ขนาดนักศึกษายังไม่จบปริญญาตรี ผมว่าเหนือกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเยอะ ผมว่าให้นักศึกษาคนนี้มาบริหารประเทศแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดีกว่า รอเขาจบปริญญาตรีซะหน่อย เนื่องจากว่าคุณสมบัติการจะเป็นสสเป็นรัฐมนตรีต้องจบปริญญาตรี นะครับ รอสักหน่อย พลเอกประยุทธ์รีบออกไปเถอะนะครับ นักศึกษาเสนอมา6ข้อเนี่ยโดนทุกข้อ นะครับพลเอกประยุทธ์เสนอแต่ละข้อผมยังไม่เห็นโดนสักข้อหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เรามา จุดประกายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างผมกับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้ขออนุญาตอ่านสักหน่อยเนาะนะครับ บอกเราจะอ่านนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาเยอะเลย นะครับทักก็มันบ้าชอบอะไรโชว์ power นะฮะ อันนี้ก็ไปอ่านกันเอาเองต่อนะไม่มีราคาอ๋อคงจะพูดถึงเรื่องเอปารีนานะครับ ไม่มีในทีวีแล้วหรือคะ <laughs> ได้เวลาเพจบ้าน้ำลายทำลายสิ่งที่ถูกต้องนะครับ นะครับสวัสดีตรงไปตรงมาท่านครับทุกวันนี้เป็นปัจจัยกี่เปอร์เซ็นต์ครับถามจริงๆคำตอบก็คือแม่มันถึง 20% หรือเปล่านะฮะ 20% จะถึงหรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้ถามคำถามพี่น้องท่านผู้ชมไม่มีใครตอบเลยระหว่างกรมศุลกากร ที่บอกว่านะฮะ กรมการค้าภายในเนี่ยนะ ส่งหน้ากากอนุมัติส่งหน้ากากไปต่างประเทศ330 ตัน แต่ขณะเดียวกันกรมการค้าภายในบอกว่าไม่มีที่กรมศุลกากรพูดนั้นเรื่องไม่จริงนะถึงขั้นจะแจ้งความดำเนินคดีกับโฆษกของกรมศุลกากร และกรมศุลกากรก็ออกมายืนเนี่ยว่าสิ่งที่ผม ครับสรุปแล้ว2องค์กรนี้เราจะเชื่อใครตอบมาสักหน่อยได้ไหมนะครับ แต่ว่าท่านเชื่อใครบ้างสนับสนุนความเชื่อของกรมศุลกากรหรือ เรื่องของกรมการค้าภายในนะฮะกรมการค้าภายในนี่สำหรับผมแล้วเฉยๆนะครับที่แถลงมาหลายครั้งนะก็ยังเป็นปัญหาอยู่ ที่แถลงบอกว่านะ มีการแจกหน้ากากให้ชมรมสมาคมร้านขายยา แต่ปรากฏว่าสมาคมร้านขายยาออกมาโวยไม่เห็นมีหน้ากากสักอันหนึ่งและกรมการค้าภายในนะครับดูตามข่าวนะช่วงก่อนก็บอกว่านี่นะถ้าคุณให้ผม เอาหน้ากากให้คุณไปขายคุณต้องมาขอโทษผมก่อนนะจนกระทั่งเมื่อวานผมก็คุยกับท่านอดิศรเพียงเกตบอกว่าแม่คุณแยกแยะไม่ออกหรือยังไงนะครับระหว่าง นะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องส่วนรวม หน้าที่การให้หน้ากากกับ สมาคมร้านขายยามันเป็นหน้าที่ มันเป็นคำสั่ง แต่ไอ้เรื่อง ขอโทษหรือหมิ่นประมาทหรือไม่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณคุณจะทำหน้าที่อะไรอันนี้ก็วันก็พูดคุยกันนะครับแต่ว่าเห็นบอกว่ากรมการค้าภายในก็ออกมาบอกว่าผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ ผมไม่ได้ให้มาขอโทษอะไรต่างๆนี้แต่ว่าเขาแปลไปอย่างนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำหน้าที่คุณให้ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเชื่อกรมศุลกากรค่ะ นะครับคุณแฟนตัวยง คุณบุญยนัทก็บอกว่าเชื่อกรมศุลกากรค่ะ นะครับผมก็น่าจะคล้อยกันนะ <laughs> แต่ไม่จำเป็นต้องมีความเห็นเหมือนผมนะครับใครมีความเห็นอย่างไรแสดงกันมาอย่างเต็มที่เราเชื่อกรมศุลกากรหรือเชื่อกรมการค้าภายในเอาละนะครับสำหรับประเด็นตรงประเด็นประจำวันเสาร์วันนี้ใช้เวลาพูดคุยกันก็พอสมควรเนาะนานไปเดี๋ยวจะเบื่อนะครับพรุ่งนี้เราก็คงพบกันในช่วงเวลาประมาณนี้นะครับใกล้ๆ 11 โมงก็จะเข้ามาพบกับท่านผู้ชมนะครับพรุ่งนี้จะเป็นประเด็นอะไรคอยติดตามกันต่อไปพรุ่งนี้จะมีศึกอะไรเกิดขึ้นก็คอยติดตามกันต่อไปท่านผู้ชมก็ยังแสดงความคิดเห็นมาเรื่อยๆนะครับว่าเชื่อกรมศุลกากรนะครับอันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้กรุณากดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเป็นสาระที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กันลืมบอกไปนะฮะ อยู่ประเด็นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นความห่วงใยที่มีต่อพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมดูข่าว นะฮะผลการวิจัยของ หมอเฟยโจ นะของประเทศจีน นะหมอเฟยโจของประเทศจีนเขาผลงานวิจัยจากคนที่เป็นโรคโควิด -19 นี่แหละครับบอกว่าโรคโควิด -19 นั้นนะอยู่ในร่างกายมนุษย์ได้ถึง37วันอันนี้น่ากลัวนะฮะ นะถ้าอยู่อย่างนี้จริงนะเพราะนี่เป็นงานวิจัยแท้ๆนะครับอยู่ในร่างกายได้37วันแม้จะหายแล้วเนี่ยมันก็จะไปหลบอยู่ นะครับไปฝังตัวอยู่ที่อย่างเช่นทางเดินหายใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ติดไข้โควิด และไม่มีอาการแล้ว ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่สามารถแพร่ได้เพราะมันอยู่ได้ถึง37วันอันนี้เราต้องเชื่อนะ ผลวิจัยอย่างนี้อย่างน้อยๆนะครับจะจริงหรือเท็จมันจะทำให้เราไม่ประมาท อย่างน้อยๆใครที่เป็นญาติพี่น้องใครเป็นก็รอให้พ้น37วันอันนี้เป็นผลการวิจัยนะครับของประเทศจีนซึ่งเขา เป็นไข้หวัดตัวนี้มาก่อนก็คือไข้หวัดอู่ฮั่นที่เราเคยได้ยินกันอันนี้ก็ฝาก บอกกับท่านผู้ชมกันแล้วกันนะครับอย่างน้อยๆเราจะได้ใช้ความระมัดระวังนะและโควิด -19 เป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องมีความตั้งใจในการที่จะป้องกันนะครับเพราะถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันคืออันตราย ถึงขั้นชีวิต นะครับถึงขั้นชีวิตนั้นก็ฝากเตือนนะครับกันด้วยความเป็นห่วงนะครับวันนี้เห็นบอกบางประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาอิตาลีมีการตุนอาหารกันแล้วนะครับทางประเทศไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะมีสมองคิดได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับกรณีเขาตุนอาหารเราควรจะส่งออกเรื่องอาหารอย่างนี้เป็นต้นนะผมไม่แน่ใจว่ารัฐบาลนี้คิดได้หรือเปล่านะอาจจะวิกฤตเป็นโอกาสแต่ว่าที่อิตาลีที่อเมริกาเขาเริ่มตุนอาหารแห้งกันแล้วนะครับคือจะไม่ให้ออกจากบ้านเพราะฉะนั้นของเราก็เช่นเดียวกันนะครับต้องระวังจริงๆนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับ พรุ่งนี้พบกันครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ